ก็สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยังสู่ BasSenpai อีกแล้วนะครับ กับ Fate Series ที่ผมจะมาเล่าประวัติตัวละครในเกม Fate Grand Order หรือ Fate Series ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ กับครั้งนี้นะครับเรามากับ Assassin ในคลาส Assassin กันบ้าง กับตัวละครที่ทุกคนอาจจะชื่นชอบกันมากเลยทีเดียว ก็คือฮัสซันแห่งแขนต้องสาป
の影には抗えん。だがその前に、お前の心臓、私がもらう。
ตัวตนที่แท้จริงของแขนต้องสาปก็คือฮัสซันเอซับบา ซึ่งมีนามเฉพาะว่าเป็นแขนต้องสาป เป็นหนึ่งในเก้าคนนะครับของตระกูลชายชราแห่งขุนเขา ซึ่งเป็นกลุ่มนักฆ่าที่กำเนิดในตะวันออกกลาง ชื่อของเขาก็คือฮานัม แม้ว่าตอนที่เขาจะกลายเป็นวิญญาณวีรชนนะครับ ชื่อจริงของเขาก็ได้หายไป ในขณะที่เขานะครับเป็นผู้นำของกลุ่ม ที่เป็นที่มานะครับของคำว่า Assassin มีคนทั้งหมดอยู่ สิบเก้า คน ด้วยกันนะครับที่ได้รับตำแหน่งฮัสซันไอซับบามาตลอดหลายปี จะมีสมาชิกคนใหม่เกิดขึ้นมาทุกครั้งที่มีคนรับตำแหน่ง และแขนต้องสาปก็เป็นหนึ่งในนั้น เช่นเดียวกับคนอื่นๆนะครับ ชื่อจริงในใบหน้าของเขาเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็น Assassin เนี่ย และฮัสซันนั้นต่างเป็นปริศนา ตำนานของฮัสซันอัสซับบานะครับ ปรากฏตัวในหลายเรื่องราว รู้จักกันในนามของผู้นำของกลุ่มนักฆ่า แค่ก็ตามนะครับที่ได้กลายเป็นผู้นำนะครับจะต้องใช้ชื่อนี้ และเปลี่ยนลักษณะของตนนะครับให้เป็นเหมือนกับคนรุ่นก่อนๆ ซึ่งไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้เบื้องหลังของการก่อตั้งกลุ่มนักฆ่านี้นะครับค่อนข้างที่จะซับซ้อน และพวกเขานะครับจะปฏิบัติตามคำสอนอย่างเคร่งครัดและคล่องแคล่ว ในขณะที่บางส่วนของกลุ่มนะครับเป็นส่วนที่ใช้ความรุนแรงด้วยการสอนที่ได้รับมา ซึ่งเป็นกลุ่มที่เชี่ยวชาญครับแล้วก็เชื่อฟังอำนาจอย่างแท้จริง ฮัสซันครับได้บุกยึดปราสาทที่พวกเขานะครับและได้เปลี่ยนให้มันกลายเป็นฐานทัพของตัวเอง หลังจากที่กลายเป็นองค์กรแล้วนะครับ พวกเขาเนี่ยก็ได้ใช้การสังหารนะครับเป็นมาตรฐานของกลุ่ม วิธีการของฮัสซันนะค่อนข้างที่จะรุนแรง พวกเขานะครับใช้ยาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้แก่ตนเอง และเพื่อบรรลุงานที่ต้องใช้ความสามารถเกินกว่ามนุษย์ ต้นกำเนิดของชื่อของพวกเขานะครับมาจาก Assassin ซึ่ง Assassin นะครับมาจากชื่อเล่นที่ได้ให้ไว้แก่นักฆ่าลับ แต่ละคนที่ใช้ฮัชชิสหรือน้ำยางจากยอดนำไปทำให้มันแห้งมาทาตัว งานของพวกเขานะครับเป็นงานที่ต้องใช้ความแม่นยำแล้วก็การหาตัวจับยาก ชื่อเสียงของพวกเขานะครับโด่งดังไกลถึงต่างแดน พวกฮัสซันนะครับไม่เคยแสดงตัวออกมาจากที่ซ่อนอยู่ในภูเขาเลย และพวกเขานะครับจะฆ่าทุกๆคนที่ได้เผชิญหน้ากับพระเจ้าของพวกเขา ซึ่งได้กลายเป็นหัวข้อที่เหมาะสมกับสำหรับการแตะตั้มบทกวีของยุโรป เรื่องราวของฮัสซันครับได้ถูกนำมาสร้างละครหรือบทกวีต่างๆ ถึงงั้นนะครับพวกเขาก็ยังคงเป็นตำนาน และหลังจากนั้นนะครับ Assassin เนี่ยก็ได้กลายเป็นคำที่มีความหมายใหม่ว่านักฆ่านั่นเอง การมีอยู่ของพวกฮัสซันครับเริ่มสาบสูญไปตามกาลเวลา และพวกเขาครับได้กลายเป็นภาพเสมือนครับเหมือนกับตำนานของเหล่าวีรชนต่างๆ หน่วยลอบสังหารนี้นะครับยังปรากฏตัวในช่วงเวลาปัจจุบัน นั่นคือการล้อเฟืองที่กลุ่มฮัสซันได้สร้างขึ้นมา และชายชราแห่งขุนเขานะครับที่ยังคงอยู่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไรก็ตาม แขนต้องสาปนะครับปรากฏตัวในรูปของชายหนุ่มซูบผอม สูงโย่ง ผิวเป็นสีดำและแขนขวาที่ถูกพันผ้าเอาไว้ แขนขวาของเขานะครับเป็นแขนที่ไร้ประโยชน์ทำอะไรไม่ได้ ใบหน้าของเขานะครับถูกเปิดเผยโดยซากุระในรูทเฮเวนฟิลด์เป็นกระโหลกที่คล้ายกับหน้ากากและมีจมูกที่ยื่นออกมา ตรงข้ามกับรูปลักษณ์ของเขานะครับ แขนต้องสาปที่คนเนี่ยจงรักภักดีต่อมาสเตอร์เป็นอย่างมาก เขายอมรับในอำนาจของมาสเตอร์และจะไม่มีวันทรยศต่อตัวของมาสเตอร์เลย แขนต้องสาปเนี่ยขาดสติปัญญาหลังจากถูกอัญเชิญออกมาแบบไม่สมบูรณ์นะครับ หลังจากได้หัวใจของแลนเซอร์มานะครับ แขนต้องสาปเนี่ยก็ได้สติปัญญากลับคืนมา พร้อมกับบุคลิกของแลนเซอร์ ความสัมพันธ์กับเซอร์แวนต์ตนอื่น กิลกาเมช ดูเหมือนว่านะครับแขนต้องสาปเนี่ยจะไม่เชื่อใจเขามากสักเท่าไหร่ และเขานะครับมีกลิ่นไอของความทรยศเต็มไปหมด แขนต้องสาปนะจึงพยายามขอให้มาสเตอร์เนี่ยตัดสัมพันธ์กับเขานะครับ ความสามารถเฉพาะคลาส การสร้างความสับสน Presence Consequence ระดับ A บวก ความสามารถในการลบตัวตนออกไปโดยสมบูรณ์แบบ แม้แต่เซอร์แวนที่มีความสามารถในการตรวจจับเนี่ยก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวตนของฮัสซันแขนต้องสาปเนี่ยจะอยู่ที่ไหน แต่จะถูกสัมผัสได้เมื่อครับเริ่มทำการโจมตี ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ทักษะการขว้างมีดสั้น Projectile Dagger ระดับ B เพิ่มพลังในการขว้างสิ่งของในกรณีนี้ก็คือเขานะครับสามารถขว้างมีดสั้นด้วยความเร็วที่เท่ากับกระสุนปืนได้ การป้องกันลม Protection from Wind ระดับ A ความสามารถในการป้องกันลมในรูปแบบต่างๆ หรือแม้แต่ป้องกันจากวิญญาณธาตุลม มีพลังในการป้องกันที่แข็งแกร่งพอที่จะต้านเวทมนต์ Invisible Air ของเซเบอร์ได้ การปรับแต่งร่างกาย Self Modification ระดับ C นี่เป็นอีกเหตุผลนะครับที่แขนของฮัสซันแห่งแขนต้องสาปเนี่ยยืนยาวผิดปกติ เนื่องจากเขานะครับได้รวบรวมเอาแขนของวิญญาณร้ายเซทานเนี่ยเข้าเข้ากับร่างกายตัวเอง และเขาครับยังนำหัวใจของคนอื่นมาใส่ในร่างกายได้อีกด้วย สมบัติวีรชนที่ครอบครอง งานของข้าถูกสลักไว้ด้วยวิญญาณลึกลับนี้ จนดิ้นรนอย่างทุกข์ทรมาน ซาบานิยา ซาบานิยา จังหวะหัวใจรวง ประเภทต่อต้านบุคคลระดับ สี่ ความสามารถในการสร้างหัวใจเทียมด้วยมวลอีเทอร์ ที่สะท้อนหัวใจของเป้าหมายออกมา การทำลายหัวใจเทียมนี้ครับก็เท่ากับว่าหัวใจของเป้าหมายจริงเนี่ยจะถูกทำลายด้วย เขายังสามารถสลับหัวใจปลอมกับหัวใจจริงของเป้าหมาย เพื่อที่เมื่อนะครับเขากินหัวใจของดวงจริงเนี่ย แล้วเขาจะได้รับความรู้ของคนคนนั้นมาด้วย การใช้ท่านี้นะครับต้องปลดปล่อยแขนปีศาจที่เขาผนึกไว้เสียก่อน และเกราะหรือโล่ป้องกันเนี่ยจะไร้ความหมายเมื่ออยู่ต่อหน้าการโจมตีนี้ วิธีป้องกันของท่านี้ก็คือต้องมีมานามากพอนะครับหรือโชคที่มากพอ มันเป็นคำสาปขั้นสูงนะครับที่ต้องแลกมาด้วยการขายวิญญาณให้กับปีศาจ เนื่องจากเขานะครับไม่เหมือนกับฮัสซันคนอื่นๆที่มีความสามารถจากพรสวรรค์ เขาจึงสังเวยแขนตัวเองเนี่ยเพื่อให้ได้ความสามารถมา ซาบานิยานะครับเป็นชื่อของเทวทูตแห่งนรกนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติวีรชนของฮัสซันแห่งแขนต้องสาปข้อมูลนะครับอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับแต่ว่าฮัสซันเนี่ยประวัติของฮัสซันแต่ละตัวนั้นว่ามีความลึกลับและก็ความน่าสนใจอยู่เยอะพอพอสมควรเลยนะครับซึ่งนะครับฮัสซันแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะใช้ชื่อว่าฮัสซันนะครับแต่ว่า อ่าชื่อลงท้ายเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันอย่างฮัสซันแห่งความเงียบงันฮัสซันลอยหน้าฮัสซันแห่งแขนต้องสาปก็คนนะครับก็จะเรียกตามฮัสซันแห่งแขนต้องสาปฮัสซันแห่งความเงียบงันแต่ว่าชื่อก่อนหน้านั้นนะครับเขาจะไม่เรียกกันนั่นเองนะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ